สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้น White Genoa นะคะ ต้น White Genoa จิ๋วของเรา ตอนนี้มีลูกเหลืออยู่ 4 ลูกนะคะ เป็นต้นจากกิ่งชำ ต้นยังไม่ใหญ่มาก เป็นผลรุ่น 2 นะคะ ลูกนี้น่าจะใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะลองเด็ดแล้วก็ชิมกันค่ะ นี่นะคะ White Genoa ผลเมื่อสุกจะขยายแล้วก็จะเป็นสีเขียวอมเหลืองนะคะ ถ้าเทียบกับลูกที่ยังไม่ขยายนะคะ นี่ไซส์ความต่างกัน ลูกเขาใหญ่กว่ารุ่นแรกนะคะ ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลย ถ้าใครอยากปลูกแนะนำนะคะ สายพันธุ์นี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ มาผ่าไส้กันดูนะคะ ก้นเขาเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์หรือเปล่า นี่ เป็นผลที่ยังไม่สมบูรณ์มากนะคะ น่าจะประมาณ 80% เขาจะมีความเป็น ให้ความรู้สึกเหมือนฟองน้ำจริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันไส้ในหรือเกสรเขาจะเป็นสี ข้างในสุดจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เกสรเล็กๆรอบนอกตรงนี้จะเมื่อสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองอำพันนะคะ อันนี้ลูกเขาน่าจะเหี่ยวก่อน ไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่นะคะ แต่ว่าอดใจไม่ไหว มาชิมกันค่ะ ลูกนี้เก็บตอนเดือน 12 ธันวานะคะ รสชาติเขาไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ค่ะ เพิ่งพ้นหน้าน้ำท่วมมานะคะ ช่วงนี้แสงแดดไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ รสชาติเขาจะหวานช่วงตรงกลางค่ะ จะเป็นความหวานที่นุ่มๆนะคะ ไม่หวานแสบคอ หวานแบบละมุนละมุนนะคะ สายพันธุ์นี้ ถ้าเขาสุกเต็มที่ก็ น่าจะอร่อยมากค่ะ ช่วงนี้ใบเขาก็ไม่ค่อยเยอะด้วย ถ้าต้นเยอะใบเยอะ สะสมอาหารพอน่าจะอร่อยมากนะคะ สายพันธุ์นี้ ที่คั่วยังไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเขาก้นเขาเหี่ยวแล้วค่ะ ถ้าใส่อินทรีย์อาจจะต้องเพิ่มปุ๋ยหมักผลไม้หรือน้ำหมักปลาทะเลเพิ่มนะคะ ปุ๋ยผลไม้อย่างเช่นปุ๋ยมะละกอหรือปุ๋ยสับปะรดนะคะ ปุ๋ยหมักสับปะรด แล้วก็รำ หรือไม่ก็ปุ๋ยเปลือกกุ้ง เขาจะเพิ่มความหวานให้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากนะคะ ผลก็จะไม่อร่อยมากค่ะ หวานละมุนละมุนนะคะ ลูกใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะมีต้นมะเดื่อฝรั่ง แนะนำให้ลองสายพันธุ์นี้ดูนะคะ สายละมุนถูกใจแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรออัปเดตสายพันธุ์นี้อีกสักครึ่งปีหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คอยดูว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อะไร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่นะคะ คาเวนส์เครวิงนะคะ ลูกสีดำๆ อมม่วงนะคะ ลูกไม่ใหญ่มาก วันนี้เก็บสุก 100% ค่ะ มาดูไส้กันนะคะ นี่ เป็นไส้สีแดงฉ่ำเยิ้มอย่างนี้นะคะ เราจะมาชิมกัน เปลือกเขาจะออกเหนียวๆนะคะ เปลือกเหนียวไส้แยมสีแดง แบบนี้นะคะ เปลือกเหนียว ไส้ข้างในออกเป็นอมเปรี้ยว ไม่ค่อยหวานค่ะ เปรี้ยวนำ แต่ก็ไส้ก็เยิ้มแล้วนะคะ นี่นะคะ คาราวานส์เครวิง